เมื่อมีคนถามพระเยซูเจ้าว่าทำไมศิษย์ของยอห์นและบรรดาฟาริสีอดอาหารแต่ศิษย์ของพระองค์ไม่อดอาหารเลย พระองค์ตอบว่า ผู้มางานแต่งงานจะไม่เศร้าโศกเพราะเจ้าบ่าวอยู่กับเขาแต่เมื่อเจ้าบ่าวไม่อยู่แล้ว วันนั้นเขาจะอดอาหาร เหตุผลเดียวที่ชาวยิวอดอาหารคือเพื่อเตรียมการเสด็จมาของพระมหาไถ่และพระอาณาจักรพระเจ้า ดังนั้นเมื่อพระผู้ไถ่และพระอาณาจักรของพระเจ้ามาแล้วก็หมดเวลาอดอาหารแล้ว ทุกวันนี้เราอดอาหารเพื่อชดเชยใช้โทษบาปของเราเพราะบาปของเราทำให้เราหันหลังให้พระเจ้า และเราต้องการกลับมาหาพระองค์เหมือนในอุปมาเรื่องลูกล้างผลาญที่กลับมาหาบิดา พระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียร สันติสุขนิรันดร์